ชีวิตเมียฝรั่งเนาะไม่ได้แต่งอ่าไม่ได้ทำงานแต่งงานมาอยู่เมืองนอกระยะแรกๆไม่ได้ทำงานผัวให้บัตรไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็ไม่ว่าฉันเออยายจ๋าเอ้ยค่อยกระซื้อแหละเนาะแล้วเมืองนอกเราการซื้อเสื้อผ้าหรือข้าวของเนี่ยมันคืนได้ภายในสองอาทิตย์อืมนะก็สะสมเงินเนาะเงินผัวส่งให้ก็ไม่พอค่อยเฮ็ดสูตรใดเจ้ารู้บอว่าซั่นเพิ่นว่านะ ก็คือสูตรการ ไปซื้อเสื้อผ้ากลับมาสามีก็ถามได้อะไรมาบ้างแล้วก็มาใส่ลองให้เขาดู เนาะราคาแพงเราก็เอาไปคืนในระหว่างสองอาทิตย์เพื่อมีเงินสดมาเออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะ หลายคนแผนนี้ยายจ๋าก็ได้ยินเพื่อนยายจ๋าสมัยก่อนคือช่วงจังหวะที่มาใหม่เนาะอันนี้เข้าใจความรู้สึกนะคะไปช้อปปิ้งผัวให้ให้ให้ บัตรธนาคารนะคะเขาก็ไม่ได้จู้จี้จริงๆแล้วเขาเช็คได้รายลิตเนาะเออการที่เราเก็บบิลไว้แล้วเราเราเป็นคนไปเอาคืนได้เนี่ยนะเออเหมือนกับเพื่อนยายสมัยก่อน เฮ้ยพี่เขามาอยู่ใหม่เขาก็ไปช้อปปิ้งเขาก็จะขอทีละสิบยี่สิบยูโรนะคะบิลก็ทิ้งไปมันไม่มากเนาะก็คือสะสม บางทียี่สิบเต็มที่ห้าสิบนะเออสามีก็ไม่ได้จี้มองนะคะมันเพราะมันเป็นใน รวมยอดค่าใช้จ่ายแต่ว่าบิลอะเราเราก็ทิ้งไปซะเขาก็ไม่มานั่งเช็คก็เป็นจุดรวมเงินอีกอย่างนึงเอาตรงๆนะในความรู้สึกยายอะแรกๆคุณอาจจะทำได้แต่เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเหมือนสวรรค์หน้าอกนรกในใจนะ <coughs> มันจะระแวงตัวเราหรือคิดกันยังไงเนาะ เพราะพี่เขาก็บอกว่า ก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่มันเป็นภาระที่ต้อง ช่วยเหลือลูกทางบ้านเงินสามีส่งให้สามร้อยก็ไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วแกก็ไม่ได้ส่งเงินเองก็ยังมาฝากให้กับยายจ๋าไปส่งให้นะที่แกสะสมไว้ได้ร้อยหนึ่งสองร้อยสมัยนู้นนะฮะอืมก็ส่งให้กันเนาะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันได้เข้าใจความหมายแต่พอหลังจากแกอยู่สามปีขึ้นไปแกได้ทำงานแกก็ไม่ทำในสิ่งนี้นะคะหรือขอสามีตรงๆนะคะแล้วแกก็เพิ่มในส่วนนี้เองยายจ๋ามองว่าโอเคอืมจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าเราทำแบบโปร่งใสหรือว่าคุยกับสามีได้ไม่ได้เคลียร์ขอเพิ่มเออส่วนมากพี่หลายๆคนจะเซฟเอาส่วนตัวเองเพราะว่า เหมือนกับวันนี้ฉันไปซื้อเสื้อผ้านาแพรนะวันนี้ฉันเอ่อขอร้อยนึงนะฉันจะไปซื้อของส่วนตัวอย่างเงี้ยอีกพี่อีกคนนึงนะคะแกก็ไม่ได้ทำงานเช่นกันแต่ทีนี้ร้อยนึงแกอาจจะใช้ไปแค่ ยี่สิบของตัวเองหลังจากนั้นแกก็เซฟส่วนนั้นนะคะนี่คือการอึดอัดกับการรอใช้เงินกับผัวพี่ทุกคนพูดหมดเลยแต่ทีเนี้ยภาวะของแต่ละคนก็แตกต่างกันอย่างพี่ที่ยายรู้จักแรกๆเอ่อคนนึงที่ผ่านไปแกได้ทำงานอีกคนนึงเนี่ยแกเลี้ยงลูกเนาะแกมีลูกนะถึงสามคนแล้วทีนี้สามีทำงานนอกประเทศอ่ะแกก็เป็นภาระรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอืมสามีก็จะทิ้งเงินเป็นก้อนให้ก็คือใช้ให้บัตรไว้เลยเนาะแต่เขาก็ต้องเซฟต้องประหยัดเพราะว่า เขาจะต้องคิดเฉลี่ยเผื่อทุกอย่างแล้วก็ประหยัดในส่วนตัวเองแกพูดเสมอว่าพี่อ่ะอืมอยู่สบายนะสามีดีเนาะเขาไม่ได้มานับเล็กนับน้อยเรื่องเงินแต่มันก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์และตัวพี่เขาก็ส่งบ้านไม่ได้หนักหนาเนาะสามเดือนทีนะฮะบางทีรอเจ็บป่วยในใน สิ่งที่แกทำได้แล้วแกก็ save ส่วนตัวของตัวเองในส่วนที่ค่าอาหารประหยัดเนาะลูกนี่ต้องครบพร้อมทุกอย่างอาหารไม่มีขาดตกบกพร่องอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดและ save ส่วนตัวเองเท่านั้นที่จะ support อืมแกก็จะพูดเสมอว่า ใช้เงินเขาเราต้องคิด ชีวิตคู่ถ้าไม่ช่วยกันรักษาเขาหมดเราก็พังอ่าอันนี้จริงนะคะแต่ถ้าเรามาทำงานได้อืมเราจะใช้อะไรก็เป็นอิสระแต่ก็ต้องรู้จัก save ไว้ support ตัวเองเช่นกันพี่เขาจะพูดโชคดีแล้วยายจ๋าเอ้ยไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากทำงานอืมพี่เนี่ยอยากทำงานแหละแต่ว่ามันก็เป็นภาระแตกต่างกันไปนะคะอันนี้คือปัจจัยที่พูดคุยกับหลายคนเนาะการทำแบบนี้หรือแอบจิ๊กหรือว่าเนาะผสมน้อยใจเรามันไม่ได้สุขนะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผัวรู้เขาก็จวกเอาหรือเราจะมาเถียงว่ามันไม่พอไงยังไงทีนี้เราเขาก็จะถามว่าอ้าวทำไมไม่เคลียร์แล้วบอกเขาตั้งแต่แรกบอกตรงๆนะ เออในทุกคนที่คุยเขาไม่ได้สบายใจแต่เขาหาทางออกให้กับตัวเองโดยคิดว่าไม่สร้างปัญหาให้ครอบครัวอืมแต่มุมมองของยายจ๋ามองว่ามันสะสมนะถ้านานเกินไปหรือเราทำจนเราเคยตัวเฮ้ยผัวไม่เป็นไรหรอกนะเออถ้าเขาจับได้มันก็จะเป็นเด่นพังประเด็นที่ทำให้ครอบครัวพังได้ นะคะในหัวใจเนาะอย่างสามีพี่เขาที่พี่ไม่ได้ทำงานเนี่ยเขาก็คือใช้ในส่วน กำหนดเหมือนอันนี้พูดแบบยอดให้มองเห็นเฉยๆกลมๆเหมือนผัวทิ้งให้พันหนึ่งค่ากับข้าวกับปลาเออซื้อกับข้าวรู้จัก save รู้จักประหยัดนะคะเหลือนั้นก็ส่งฝากเพื่อนส่งไปช่วยเหลือครอบครัวอ่าสามีเขาก็ไม่ได้เน้นเพราะเขามองแล้วว่าในในงบประมาณที่เขาวางให้นะคะเออแต่ในส่วนกับข้าวก็คือไม่ได้เอามากเล็กๆน้อยๆสิบบาทยี่สิบบาทสะสมไปเนาะไปซื้อขนมปังอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจับแบบเยอะๆแล้วใช้ อ่าเขาเรียกว่าทำไปนานๆเนาะแล้วเราไม่คิดที่จะทำงานบอกเลยว่ามันไม่ได้สบายใจหรอกเต็มร้อยนะแล้วยิ่งเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเอาตรงๆแล้วทีเนี้ยเรามาโซใส่ให้เขาแล้วแล้วทีนี้วันหลังมาไปไหนมาไหนไม่เห็นเราใส่เกิดเขาทักขึ้นมาแล้วมันออกแดงง่ายนะทุกคน เอาจริงๆเรื่องนี้มันเป็นออกแดงง่ายเพราะว่าเรื่องการซื้อกับข้าวกินแล้วหมดเข้าใจปะเออแล้วเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยอืม นะอ่ะก็ต้องพินิจพิจารณาเอารักสบายแต่เราต้องมาระแวงเออกลัวผัวจับได้ เรา ตัดสินใจ ยอมเหนื่อย ทำงานมีเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและเป็นอิสระในชีวิตนะทุกคนตอนหลายๆคนจะกลัวมากๆคำหนึ่งเนาะอันนี้นี่พูดคุยกับคนที่รู้จักแต่ก่อนเลยถ้าฉันพูดว่าฉันจะไปทำงาน เขาก็ให้ฉันไปสิ เอาบางคนกลัวที่จะทำงานนะคะแต่สำหรับยายจ๋ามองว่าการทำงานเนี่ยคือหลักค้ำประกันของชีวิตเราคือชีวิตอิสระการใช้เงินของเรานะคะเออภาระครอบครัวเมืองไทยมันเป็นของเราอืมเริ่มต้นแรกๆเขาช่วยเราแล้วหลังจากนั้นพอเรามาอยู่เราก็ต้องต่อยอดทำเองอืมเนาะเพื่อที่ มันจะสบายใจในวันข้างหน้าเพื่อที่ผัวจะได้มาจิกอืมเวลาเขาโกรธหรือหมดรักเรานะประจานเราว่าอย่างงู้นอย่างนี้เรื่องเงินเงินทองทองเพราะว่าถ้าเขาไม่รวยหรือเขาไม่ได้เต็มใจให้เราจริงๆทำแบบนี้พอถึงเวลาเขาโกรธบอกเลยนะพังทั้งแถบ เห็นมาแล้วกับตาและคนรู้จักด้วยนะฮะเอออย่าลืมนะเวลาทะเลาะกันหรือตอนหมดรักกันเนี่ยเขาเหนื่อยเนี่ยเงินเขาหามาคนเดียว นะแทนที่จะมีความสุขจุนเจือครอบครัวเมียและลูกเนี่ยเขารับผิดชอบได้เสมอแต่ถ้าพี่น้องเออพ่อแม่อาจจะมีบ้างพอสมควรแต่ยืดเยื้อจนถึงพี่น้องหรือมากจนเกินไปจนหมดแรงแล้วเขาต้องลำบากลาก ตัวเองทำงานเพื่อแบกครอบครัวทางเมีย เออฝรั่งแรงไม่ถึงเงินเดือนมนุษย์เงินเดือน ทนได้ไม่นานหรอกทุกคนพินิจพิจารณาเอาเนาะอันนี้ก็เอามาเป็นข้อคิดว่าใคร คิดในแนวนี้หรือทำในแนวนี้เออแล้วรู้สึกยังไงก็เอามาแชร์กันนะฮะ อืมทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผัวมีให้ไม่พอ ทำงานดีกว่านะ นักเลงพออืมดีกว่ามาระแวงระวัง อืมเพราะการไม่ซื่อสัตย์อย่างเงี้ยเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีความสุขอันนี้คือคำตอบของพี่ๆทุกๆคนพอสุดท้ายแล้วเขาได้ทำงานเขาก็แฮปปี้ดี นะ ฝากไว้ให้คิด